โลกที่คุณจะประกอบคอมเองไม่ได้ ใครกำลังยึดหน่วยความจำของโลก นี่คือโลกที่คุณอาจไม่มีสิทธิ์ประกอบคอมพิวเตอร์เองอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะกฎหมายห้าม แต่เพราะฮาร์ดแวร์หายไปจากตลาด สำหรับหลายคนการประกอบคอม คือสัญลักษณ์ของอิสระทางเทคโนโลยี คุณเลือกชิ้นส่วนเอง คุณควบคุมพลังประมวลผลเอง แต่วินาทีที่ศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ เริ่มขยายตัวในระดับอุตสาหกรรม ชิ้นส่วนที่คุณเคยซื้อได้ง่าย ๆ กลายเป็นทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ของขาดตลาด แต่มันคือแรงกระแทกด้านอุปสงค์ ที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า demand shock เมื่อความต้องการพุ่งขึ้นรวดเร็ว ห่วงโซ่อุปทานที่เคยสมดุลจะบิดตัวทันที และคราวนี้ความต้องการนั้นไม่ได้มาจากผู้บริโภคทั่วไป แต่มาจากบริษัทที่มีเงินทุนระดับแสนล้านบาท พร้อมจะจ่ายทุกอย่างเพื่อได้ชิปก่อนใคร การ์ดจอที่คุณใช้เล่นเกม หรือใช้ตัดต่อวิดีโอ แท้จริงแล้วคือหน่วยประมวลผลกราฟิก หรือ GPU GPU ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการงานภาพ แต่โครงสร้างภายในของมัน เหมาะกับการคำนวณแบบขนาน ซึ่งเป็นหัวใจของปัญญาประดิษฐ์ยุคใหม่ เมื่อโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ต้องฝึกด้วยข้อมูลมหาศาล GPU จึงกลายเป็นเครื่องจักรทองคำที่ศูนย์ข้อมูลต้องการนับหมื่นนับแสนตัว ในระยะสั้น นักวิเคราะห์คาดว่าราคาจะเพิ่มขึ้นประมาณ 15-20% แต่นั่นคือกรณีที่สถานการณ์ไม่รุนแรงขึ้น ความจริงคือราคาบางรุ่น พุ่งสูงกว่านั้นมาก และบางครั้งคุณจ่ายแพงกว่า 30,000 บาท เพียงเพื่อให้ได้ของที่เคยถูกกว่านั้นมาก บริษัทผู้ผลิตรายใหญ่บางแห่ง เปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่ ที่ตั้งราคาไว้ประมาณ 24,717 บาท แต่ในตลาดจริงกลับขายเกิน 30,000 บาทอย่างรวดเร็ว นี่ไม่ใช่การตั้งราคาผิดพลาด แต่มันคือกลไกตลาดที่เงินทุนจากภาคปัญญาประดิษฐ์ดันเพดานราคาใหม่ขึ้นไป และถ้าคุณคิดว่าปัญหามีแค่การ์ดจอ คุณยังไม่ได้เห็นภาพทั้งหมด หน่วยความจำหลักหรือแรม คือหัวใจของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง ถ้าไม่มีมัน เครื่องจะไม่ทำงานเลย แรมเคยเป็นชิ้นส่วนที่คิดเป็นประมาณ 10%ของต้นทุนเครื่อง และหลายครั้งถูกมองว่าเป็นของที่ถูกที่สุดในชุดประกอบ แต่เมื่อศูนย์ข้อมูลต้องเก็บและเรียกใช้ข้อมูลมหาศาลตลอดเวลา ความต้องการแรมจึงพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด ในบางช่วงเวลาราคาถูกเสนอให้ผู้ผลิต PC สูงขึ้นถึง 5 เท่า ภายในเวลาไม่กี่เดือน ผู้ประกอบธุรกิจคอมพิวเตอร์สั่งทำรายหนึ่งกล่าวว่า ต้นทุนบางรุ่นขยับจากประมาณ 190,000 บาท ไปใกล้ 230,000 บาท และเขาย้ำชัดว่า นี่ไม่ใช่ฟองสบู่ระยะสั้น แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างอุปสงค์ เมื่อยอดขายภาคปัญญาประดิษฐ์สูง บวกกับยอดขายผู้บริโภคลดลง เพราะราคาแพง ผู้ผลิตจึงเริ่มตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ พวกเขาลดสัดส่วนการผลิตสำหรับตลาดทั่วไป และหันไปโฟกัสตลาดศูนย์ข้อมูลที่มีกำไรสูงกว่า และสั่งซื้อปริมาณมากกว่า ผลลัพธ์คือ อุปทานฝั่งผู้บริโภคยิ่งหดตัว ราคาในตลาดยิ่งพุ่ง และวงจรนี้เสริมแรงตัวเอง รายงานจากสถาบันวิเคราะห์อุตสาหกรรมระบุว่ารายได้อุตสาหกรรมชิปอาจเพิ่มขึ้น 28%คิดเป็นกำไรเพิ่มระดับล้านล้านบาท ตัวเลขนี้เร็วกว่าที่ผู้เชี่ยวชาญคาดการไว้หลายปี และมันสะท้อนว่ากำลังการผลิตถูกดูดเข้าสู่ภาคปัญญาประดิษฐ์ ยังมีหน่วยความจำระยะยาวอย่าง SSD ที่ใช้เก็บข้อมูลถาวร ซึ่งเริ่มเผชิญแรงกดดันเช่นเดียวกัน ศูนย์ข้อมูลต้องใช้ไดรฟ์จำนวนมหาศาล เพื่อเก็บชุดข้อมูลสำหรับฝึกโมเดล และสำรองข้อมูลผลลัพธ์ ราคาบางรุ่นขยับจากประมาณ 2,178 บาท ไปใกล้ 4,000 บาทภายในเวลาไม่กี่เดือน เมื่อความต้องการสูงกว่าอุปทานมากกว่า 10%ตลาดจะไม่ปรับตัวช้าแต่มันจะกระโดด และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน ทั้ง GPU RAM และอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลในช่วงเวลาเดียวกัน คำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่แค่ทำไมของแพง แต่คือใครกำลังรวบรวมพลังประมวลผลของโลก ทั่วโลกมีศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์เกือบ 9,000 แห่ง และคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 3 เท่าภายในไม่กี่ปี นั่นหมายความว่าทรัพยากรฮาร์ดแวร์จำนวนมหาศาลจะถูกติดตั้งอยู่หลังประตูเหล็กที่คุณไม่มีสิทธิ์เข้าถึง และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามใหญ่ ว่าในอนาคตเราจะยังเป็นเจ้าของพลังประมวลผลของตัวเอง หรือเราจะต้องเช่ามัน stacksat ไม่ได้ถามว่าเทคโนโลยีดีหรือไม่ดี แต่เราถามว่าโครงสร้างอำนาจกำลังเคลื่อนที่ไปทางไหน เมื่อฮาร์ดแวร์กลายเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์ อำนาจจะไหลไปสู่ผู้ที่ควบคุมศูนย์ข้อมูล และเมื่อคุณไม่สามารถซื้อหน่วยความจำได้ง่าย ๆ คุณจะต้องเข้าสู่ระบบที่เรียกว่าคลาวด์ คลาวด์ไม่ใช่แค่ที่เก็บข้อมูล แต่มันคือการเปลี่ยนรูปแบบความเป็นเจ้าของจากซื้อขาดเป็นเช่าใช้ ในโลกที่คุณเช่าพลังประมวลผล เงื่อนไขการเข้าถึงจึงถูกกำหนดโดยผู้ให้บริการ ถ้าราคาเพิ่มขึ้น คุณไม่มีทางเลือกมากนัก เพราะทางเลือกแบบประกอบเองอาจไม่เหลืออยู่ และนี่คือ big shock ของเรื่องนี้ไม่ใช่ราคาที่ขึ้น แต่คือสิทธิ์ในการควบคุมที่กำลังหายไป นี่คือสัญญาณซ่อนเร้นที่หลายคนมองข้าม เพราะสายตาถูกดึงไปที่ข่าวการลงทุน มูลค่าหลายแสนล้านบาท แต่ใต้กระแสนั้น โครงสร้างตลาดกำลังเปลี่ยนจากกระจายสู่รวมศูนย์ และเมื่อการรวมศูนย์เกิดขึ้น ความสามารถในการตัดสินใจของปัจเจกจะค่อยๆ ถูกจำกัด นี่ไม่ใช่เรื่องของเกมเมอร์ แต่มันคือเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งหมด เพราะทุกธุรกิจในอนาคตจะพึ่งพาพลังประมวลผล ไม่ต่างจากไฟฟ้าในศตวรรษก่อน คำถามคือ ใครจะเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าดิจิทัลเหล่านั้น และถ้าคุณคิดว่านี่เป็นเพียงวงจรราคาในส่วนถัดไป เราจะลงลึกถึงชั้นโครงสร้างว่ากลไกอะไรผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้ นี่คือจุดที่เราต้องหยุดมองราคา และเริ่มมองระบบ ถ้าในตอนแรกเราพูดถึงราคาที่พุ่งขึ้น ตอนนี้เราต้องลงไปดูโครงสร้างลึกกว่านั้น เพราะราคาเป็นแค่ผลลัพธ์ปลายทาง สิ่งที่กำลังเปลี่ยนจริง ๆ คือธรรมชาติของอุปสงค์ ไม่ใช่แค่ปริมาณที่มากขึ้น แต่เป็นคุณภาพของความต้องการที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง ในอดีตผู้บริโภคซื้อคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้งาน เปิดโปรแกรม เล่นเกม ทำงานเอกสาร ความต้องการกระจายและไม่พร้อมกัน แต่ศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์ซื้อฮาร์ดแวร์เป็นพันเป็นหมื่นตัวในครั้งเดียว พร้อมกัน และต้องการสเปคเดียวกัน นี่คือความต่างที่ตลาดรับมือยาก เพราะสายการผลิตถูกออกแบบมาเพื่อความหลากหลาย ไม่ใช่เพื่อการดูดทรัพยากรแบบศูนย์รวม โมเดลปัญญาประดิษฐ์ขนาดใหญ่ต้องฝึกด้วยข้อมูลระดับหลายพันล้านประโยค การฝึกหนึ่งรอบใช้เวลาหลายสัปดาห์ และต้องเก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในหน่วยความจำที่เข้าถึงได้รวดเร็ว หน่วยความจำที่ใช้จึงไม่ใช่แรมธรรมดา แต่เป็นหน่วยความจำแบนด์วิดท์สูงที่ผลิตได้จำกัด และใช้กระบวนการซับซ้อน เมื่อบริษัทผู้ผลิตเห็นว่า ความต้องการแบบนี้มีมูลค่าสูงกว่า พวกเขาจึงปรับลายการผลิต ลดรุ่นผู้บริโภค เพิ่มรุ่นศูนย์ข้อมูล นี่คือการเปลี่ยนทิศทางเชิงโครงสร้างจากตลาดกระจายสู่ตลาดสัญญาขนาดใหญ่ รายงานบางฉบับประเมินว่าเกือบ 40%ของกำลังการผลิตแรมโลก ถูกจัดสรรให้กับโครงการปัญญาประดิษฐ์ขนาดยักษ์เพียงไม่กี่โครงการ หนึ่งในนั้นคือ โครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน มูลค่าหลายแสนล้านบาท ที่ตั้งเป้าสร้างศูนย์ข้อมูลทั่วสหรัฐอเมริกา เมื่อเงินลงทุนระดับนี้ไหลเข้าสู่ตลาด สัญญาณราคาจะถูกบิดเบือน เพราะไม่ใช่การแข่งขันระหว่างผู้บริโภค แต่เป็นการแข่งขันระหว่างทุนยักษ์ ผู้ผลิตชิปไม่ได้คิดเพียงต้นทุน แต่คิดถึงความแน่นอนของคำสั่งซื้อ ซึ่งศูนย์ข้อมูลให้ได้ดีกว่า ถ้าคุณเป็นผู้บริหารโรงงาน คุณจะเลือกผลิตสินค้าให้ลูกค้าที่สั่งครั้งละหมื่นชิ้น หรือกระจายขายรายย่อยที่ไม่แน่นอน นี่คือเหตุผลที่อุปทานฝั่งผู้บริโภคถูกบีบ ไม่ใช่เพราะขาดแคลนวัตถุดิบเท่านั้น แต่เพราะการจัดสรรเปลี่ยนไป ในทางเศรษฐศาสตร์ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการจัดลำดับความสำคัญของตลาด ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อทรัพยากรมีจำกัด และกำไรแตกต่างกันชัดเจน เมื่อกำไรจากศูนย์ข้อมูลสูงกว่า ตลาดผู้บริโภคจะถูกเลื่อนไปท้ายแถว และเมื่อเกิดขึ้นพร้อมกันทั้ง GPU RAM และหน่วยเก็บข้อมูล ระบบนิเวศของคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลจะสั่นคลอน ยังมีอีกชั้นหนึ่งที่ลึกกว่า นั่นคือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเรียกว่ากำแพงหน่วยความจำ กำแพงหน่วยความจำเกิดขึ้นเมื่อความเร็วในการประมวลผลเร็วกว่าความสามารถในการดึงข้อมูลจากหน่วยความจำ ในระบบปัญญาประดิษฐ์โมเดลอาจคำนวณได้เร็วมาก แต่ถ้าไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทัน ประสิทธิภาพจะลดลงทันที เพื่อลดปัญหานี้ ศูนย์ข้อมูลต้องใช้หน่วยความจำจำนวนมาก และวางไว้ใกล้กับหน่วยประมวลผลมากที่สุด นั่นหมายความว่าการออกแบบชิปยุคใหม่ จะผูกหน่วยความจำเข้ากับตัวประมวลผลแน่นขึ้น ซึ่งทำให้ต้นทุนสูงขึ้นอีก เมื่อเทคโนโลยีถูกออกแบบเพื่อตลาดหนึ่ง ตลาดอื่นจะต้องยอมรับผลกระทบตามมา คุณอาจเริ่มเห็นโน้ตบุ๊กที่ไม่สามารถอัปเกรดแรมเองได้ เพราะหน่วยความจำถูกบัดกรีติดกับเมนบอร์ด นี่ไม่ใช่แค่การออกแบบเพื่อความบาง แต่มันสอดคล้องกับแนวโน้มรวมศูนย์ของพลังประมวลผล ถ้าผู้ใช้ไม่สามารถอัปเกรดเอง วงจรการซื้อใหม่จะเร็วขึ้น และการพึ่งพาผู้ผลิตจะสูงขึ้น ขณะเดียวกัน ศูนย์ข้อมูลปัญญาประดิษฐ์เกือบ 9,000 แห่งทั่วโลกกำลังขยายตัวรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญคาดว่าจำนวนนี้อาจเพิ่มขึ้น 3 เท่าภายในไม่กี่ปี ซึ่งหมายถึงความต้องการฮาร์ดแวร์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ที่น่าสนใจคือ ประมาณ 80%ของศูนย์ข้อมูลเหล่านี้ ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่อุณหภูมิไม่เหมาะสม ศูนย์ข้อมูลทำงานได้ดีที่สุดในช่วงประมาณ 18-27 องศาเซลเซียส แต่หลายแห่งอยู่ในพื้นที่ร้อนหรือหนาวเกินไป เมื่ออุณหภูมิไม่เหมาะสม ต้องใช้พลังงานเพิ่มเติม เพื่อควบคุมสภาพแวดล้อม ทำให้ต้นทุนรวมสูงขึ้นอีก ต้นทุนที่สูงขึ้นเหล่านี้จะถูกผลักไปยังบริการคลาวด์และสุดท้ายอาจสะท้อนกลับมาที่ผู้ใช้ นี่คือโดมิโนอีกตัวหนึ่ง เมื่อพลังประมวลผลรวมศูนย์ ต้นทุนโครงสร้างพื้นฐานจะสะสมที่ศูนย์กลาง และเมื่อศูนย์กลางควบคุมทรัพยากร ผู้ใช้จะกลายเป็นผู้เช่า คลาวด์จึงไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่เป็นแบบจำลองธุรกิจที่เปลี่ยนสิทธิการครอบครองเป็นสัญญาใช้งาน คุณไม่ซื้อหน่วยความจำ คุณซื้อสิทธิ์ในการใช้มันตามเวลา ถ้าผู้ให้บริการปรับราคา คุณต้องยอมรับหรือย้ายระบบทั้งหมด ซึ่งมีต้นทุนสูงมาก นี่คือการสร้างความผูกพันเชิงโครงสร้างที่ทำให้การออกจากระบบยาก ในเชิงสังคม นี่คือการย้ายอำนาจจากผู้ใช้รายย่อย ไปสู่บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ เมื่อพลังประมวลผลกระจุกตัว นวัตกรรมอิสระจะลดลง เพราะต้นทุนเริ่มต้นสูงเกินไป สตาร์ทอัพรายเล็กอาจไม่สามารถซื้อฮาร์ดแวร์เอง และต้องพึ่งพาคลาวด์ตั้งแต่วันแรก นั่นทำให้โครงสร้างการแข่งขันเปลี่ยนจากแข่งขันด้านเทคโนโลยี เป็นแข่งขันด้านการเข้าถึงทุน และเมื่อทุนเป็นตัวกำหนดการเข้าถึง ความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยีจะขยายตัว นี่ไม่ใช่ภาพอนาคตที่ไกล แต่กำลังก่อตัวขึ้นแล้ว คำถามคือเรากำลังเห็นฟองสบู่ หรือกำลังเห็นการจัดระเบียบโลกดิจิทัลใหม่ บางคนเสนอว่าทางออกคือการกำกับดูแลภาครัฐ เพื่อป้องกันการผูกขาดทรัพยากร แต่ในโลกความเป็นจริง บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่มีบทบาทสูงต่อเศรษฐกิจ และต่อการจ้างงานทำให้การควบคุมไม่ง่าย อีกทางหนึ่งคือฟองสบู่แตก แต่ถ้ามันแตกจริง การลงทุนมหาศาลที่อัดฉีดเข้าไปอาจกระทบเศรษฐกิจในวงกว้าง เราจึงอยู่ในจุดที่เปราะบาง ระหว่างการรวมศูนย์อย่างถาวร กับความเสี่ยงของการปรับฐานรุนแรง ในส่วนสุดท้ายเราจะเชื่อมทั้งหมดเข้ากับชีวิตคุณ ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้หมายความว่าอะไรในระดับปัจเจก เพราะคำถามสำคัญไม่ใช่ว่าตลาดจะไปทางไหน แต่คือคุณควรเตรียมตัวอย่างไร นี่คือชั้นลึกของโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ใต้ข่าวราคาชิป และเมื่อคุณเริ่มเห็นโครงสร้าง คุณจะมองข่าวเดียวกันด้วยสายตาใหม่ เมื่อเรามาถึงจุดนี้คำถามไม่ใช่เพียงว่าอุปกรณ์จะแพงขึ้นอีกเท่าไหร่ แต่คือโครงสร้างใหม่นี้จะกำหนดชีวิตดิจิทัลของคุณอย่างไร และคุณจะมีอำนาจต่อรองเหลืออยู่แค่ไหน ในอดีต การมีคอมพิวเตอร์ส่วนตัวคือการมีพื้นที่ส่วนตัว คุณเก็บข้อมูลเอง คุณประมวลผลเอง คุณควบคุมเวลาและจังหวะของการทำงานเอง แต่ในโลกที่พลังประมวลผลกระจุกตัวอยู่ในศูนย์ข้อมูล การควบคุมจะค่อยๆ เคลื่อนจากโต๊ะทำงานของคุณ ไปสู่ศูนย์ควบคุมที่อยู่ไกลออกไป ลองคิดดูว่าหากวันหนึ่งคุณไม่สามารถอัปเกรดเครื่องเองได้ เพราะแรมและ GPU ราคาสูงเกินเอื้อม คุณจะเริ่มพึ่งพาบริการเช่าโดยปริยาย บริการเหล่านั้นจะเสนอความสะดวก บอกว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องฮาร์ดแวร์ ไม่ต้องดูแลรักษา เพียงจ่ายรายเดือนแล้วใช้งานได้ทันที ฟังดูเหมือนประหยัดเวลา แต่ในเชิงโครงสร้าง นั่นคือการเปลี่ยนจากเจ้าของทรัพย์สิน เป็นผู้ใช้ภายใต้เงื่อนไข เงื่อนไขนั้นอาจเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ราคาอาจขยับขึ้น หรือฟีเจอร์บางอย่างอาจถูกจำกัด และคุณแทบไม่มีทางเลือกอื่น นี่คือผลกระทบเชิงส่วนบุคคล ที่ไม่เกี่ยวกับเกมเมอร์เท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับนักออกแบบ โปรแกรมเมอร์ นักวิจัย และผู้สร้างสรรค์ทุกคน เมื่อการเข้าถึงพลังประมวลผลต้องผ่านตัวกลาง ความสามารถในการทดลองสิ่งใหม่ จะขึ้นกับงบประมาณและสัญญาใช้งาน สตาร์ทอัพรายเล็กที่เคยซื้อเครื่องแรงๆแล้ว เริ่มสร้างนวัตกรรมในห้องเล็กๆ อาจต้องพิจารณาต้นทุนรายเดือนที่ไม่แน่นอน มหาวิทยาลัยและนักวิจัยอิสระอาจต้องต่อรองกับผู้ให้บริการ เพื่อให้ได้ทรัพยากรที่จำเป็นต่อการทดลอง และเมื่อการทดลองถูกจำกัด ความเร็วของนวัตกรรมอิสระจะช้าลง ในอีกด้านหนึ่ง บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่จะได้เปรียบมากขึ้น เพราะพวกเขามีทุน และข้อตกลงระยะยาวกับผู้ผลิตชิป นี่คือการขยายช่องว่างเชิงโครงสร้าง ไม่ใช่แค่ช่องว่างรายได้ แต่ช่องว่างในการเข้าถึงศักยภาพดิจิทัล ในระยะยาว เราอาจเห็นโลกที่พลังประมวลผล กลายเป็นสาธารณูปโภค คล้ายไฟฟ้า แต่ถูกควบคุมโดยเอกชนไม่กี่ราย คุณจะเปิดแอปทำงาน เล่นเกม หรือฝึกโมเดลของคุณ ผ่านสายสัญญาณที่เชื่อมไปยังศูนย์ข้อมูลเสมอ คอมพิวเตอร์ส่วนตัวอาจยังมีอยู่ แต่ทำหน้าที่เป็นเพียงหน้าจอ และอุปกรณ์รับส่งข้อมูล ไม่ใช่ศูนย์กลางการประมวลผล นี่คือภาพที่ดูสะดวก แต่แฝงด้วยการรวมศูนย์อำนาจ หากผู้ให้บริการตัดสินใจเปลี่ยนนโยบาย หรือจำกัดการใช้งานบางประเภท คุณอาจไม่มีทางเลือกที่เทียบเท่า และหากเหตุการณ์เศรษฐกิจ หรือการเมืองกระทบโครงสร้างพื้นฐานเหล่านั้น การพึ่งพาจะกลายเป็นความเปราะบาง นี่คือ Future Impact ของเรื่องนี้ โลกที่การเข้าถึงพลังประมวลผล ถูกกำหนดโดยโครงสร้างทุนและสัญญา ในระดับส่วนบุคคล คุณอาจต้องคิดใหม่เกี่ยวกับความเป็นเจ้าของดิจิทัล และประเมินว่าการพึ่งพาคลาวด์ทั้งหมดเหมาะสมหรือไม่ บางคนอาจเลือกลงทุนในฮาร์ดแวร์เร็วขึ้น ก่อนที่ราคาจะขยับไปอีกระดับเพื่อรักษาความเป็นอิสระบางส่วน บางคนอาจรวมกลุ่มสร้างโครงสร้างพื้นฐานร่วมกัน เพื่อแบ่งปันต้นทุน และลดการพึ่งพาศูนย์ข้อมูลยักษ์ นี่คือการตอบสนองที่เกิดขึ้นได้ เมื่อผู้คนตระหนักว่าโครงสร้างกำลังเปลี่ยน แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่คลื่นราคา แต่มันคือการจัดระเบียบใหม่ของอำนาจดิจิทัล เรากลับมาที่จุดเริ่มต้น การประกอบคอมพิวเตอร์เองไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่มันคือสัญลักษณ์ของการควบคุม เมื่อสัญลักษณ์นั้นถูกกัดกร่อน คำถามที่ใหญ่กว่าก็เกิดขึ้น เรากำลังยอมแลกความสะดวกกับอำนาจ โดยไม่รู้ตัวหรือไม่ โลกของปัญญาประดิษฐ์ให้ประโยชน์มากมาย เพิ่มประสิทธิภาพ สร้างมูลค่า และผลักดันเศรษฐกิจ แต่ทุกเทคโนโลยีมีต้นทุนเชิงโครงสร้าง และต้นทุนนั้นมักไม่ปรากฏในใบเสร็จ มันปรากฏในรูปแบบของการพึ่งพา การรวมศูนย์ และการลดทางเลือก ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะเห็นว่าประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า ปัญญาประดิษฐ์ดีหรือไม่ดี แต่คือการกระจายหรือรวมศูนย์ของพลังประมวลผล นี่คือจุดปิดลูปของเรื่องนี้ จากคำถามว่าทำไม คุณอาจประกอบคอมไม่ได้ ไปสู่คำถามว่า ใครควบคุมเครื่องจักรของโลกดิจิทัล เมื่อคุณเห็นโครงสร้าง คุณจะเข้าใจว่าราคาที่เพิ่มขึ้นคือสัญญาณ ไม่ใช่ต้นเหตุ และในโลกที่สัญญาณดังขึ้นเรื่อยๆ คนที่มองเห็นโครงสร้างก่อน จะตัดสินใจได้ก่อน
See the structure, not the noise.
ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.